สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะมาพามาดูเมียงดงนะหลังจาก 2 ปีผ่านไปนะครับเพราะโควิดมาแล้วแบบเหมือนกับว่ามันเปลี่ยนไปเยอะจริงๆเปลี่ยนเยอะกว่าปีที่แล้วอีกอะแต่ว่าวันเนี้ย จะไม่ได้มาคนเดียวด้วยเดี๋ยวมีเพื่อนมาร่วมกล้องด้วยนะครับเป็นใครเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง มาแล้ว
안녕하세요
ใครคะ
오랜만에อะไร
มาแล้วนี่นะครับชื่อ
안녕하세요 저 는 เอิญ입니다
เป็นคนไทยนะ หรือเรียกว่าอีเอิญก็ได้นะ
<laughs>
มา
เออ
เอิญนี่เป็นเพื่อนเราที่มหาลัยแล้วชีก็มาเรียนที่นี่มาทำอะไรเกาหลีแนะนำหน่อยแล้ว
มาเรียนป.โทค่ะ
แต่ว่าก่อนมาเรียนทำงานอะไรมา
ก่อนมาเรียนก่อนหน้านี้เป็นนักข่าวมาเกือบ 5 ปี
อ๋อ นักข่าว5 ปีนะทำข่องสำนักไหนนะ
ใช The Matter ค่ะ
The Matter กับ Method คนละอันกันใช่ปะ
เอ้ยอย่าจำผิดนะ Matter นะ
<laughs> คือบางทีกูเข้าไปดูแล้วกูก็งงเว้ยว่าแบบมึง Method มันปั่นปะวะหรือว่าแบบของจริง
อย่าสับสนก็พอเออแยกให้ถูกเนาะ
Matter The Matter นะ
The Matter ใช่
เดี๋ยวแปะ Instagram เอิญไว้ได้ไหม
อ่ะได้ได
ได้นะ
้
ติดตามผลงานเลยกันนะฮะ
อ่ะ
วันนี้ที่จะพามาดูก็คือจะพามาดูเมียงดงเว้ยว่าเราเคยอัพโหลดคลิปไปแล้วว่าปีที่แล้วว่าแบบมันเปลี่ยนไปยังไง
เห็นอยู่เห็นอยู่ พามาเมียงดง
คนดูน้อยมาก
อ่ะแต่คลิปนี้
แต่คลิปนี้คนต้องดูเยอะแล้วล่ะเพราะว่ามันเปลี่ยนมา2 ปีแล้ว
เออจริงๆก็อยากรู้มากว่าแบบเป็นยังไงเพราะว่าคนช่วงโควิดคนก็ชอบพูดตลอดว่าแบบมันร้างมากมันปิดไปเยอะโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเออตั้งแต่มาเกาหลีก็เพิ่งมาเมียงดงเหมือนกัน
แล้ว นี่แหละ
เออ
นี่เลยเป็นสาเหตุที่ว่าแบบเราต้องพาเอิญมาดูเพราะว่า reaction มันจะ real มากเว้ยเพราะเราทำงานแถวนี้เราก็จะเห็นทุกวันก็เลยแบบนี่มันเปลี่ยนไปเปล่าวะอะไรเงี้ยแต่ว่าเอิญมาเกาหลีล่าสุดปีไหนนะ
ก็ช่วงที่โควิดระบาดแรกๆ2020เออ
ตอนนั้นระบาดแล้วเหรอ
เริ่มแล้วตอนนั้นแต่ตอนนั้นอะที่มาเกาหลีก็แบบมีประมาณ30คนแบบช่วงแรกๆเลยอะ ที่แบบยังแบบ
อ๋อ
มี
กุมภา มกราปะ
ใช่ใช่กุมภา
อ๋อปี2020 นี่ก็2
ใช่
ปีเต็มๆละ
ใช่ใช่
ก็เลยเดี๋ยวพามาดูว่าแบบเปลี่ยนไปยังไง เราเปลี่ยนไปเป็นกล้องเลยดีวะกล้องหน้าแล้วกัน ไม่ใช่ <laughs> ยังมึนอยู่เลยอ่ะมันใช่ไงอ่ะ นี่เมียงดง เปลี่ยนไปเยอะขนาดไหน
มันก็
ยังไม่เห็น
เออแต่คนมันน้อยลงเยอะแหละ
อ๋อ
ด้วยความที่แบบไม่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติแล้วเนาะ
โอ้
แล้วแต่ก่อนอ่ะมันจะชอบมีแบบเรียกว่าไงอะร้านขายของเยอะๆอ่ะ
ของกิน
เออของกินอ่ะยังเคยยืนกินอยู่เลย
นี่ดูร้านแบบปิดร้างแบบเนี้ย คือเขาปล่อยเช่าด้วยนะตอนนี้แต่ว่ามันก็ไม่มีใครเช่าอยู่แล้ว
มันก็ไม่มีใครเช่า แล้วมันถือว่าดีขึ้นกว่าปีก่อนไหม
แย่ลง
จริงเหรอ
แย่ลง เพราะตรงนี้เคยเป็นลาชมั้งเราก็เจ๊งไปแล้วทุกอย่างปีเรายังไม่เจ๊งเลยตรงนี้เจ๊งหมดตรงนี้เจ๊งแล้วแล้วตึกตรงนี้ก็ทุบเลยอ่ะมึงดูดิ
เออ
คือมันทุบแล้วมันแบบ มันมีคนมาถ่ายรูปเต็มเลยเพราะไม่เคยเห็นตึกโดนทุบแบบ <laughs> แบบโจ่งแจ้งขนาดนั้นไม่เคยเห็นรถเครนรถแบบรถตัก
อ๋อแบบว่าอยู่กลางเมืองเลยใช่ไหม
คือมาถ่ายกันเต็มกูก็งงว่าถ่ายอะไรวะ อันนี้เหมือนเดิมมั้งนูนสแควร์ใช่ไหมแต่ตรงนี้แต่ก่อนเป็น H&M ตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็น Nike แล้ว มี
จริงๆก็ยังมีร้านอยู่เนาะแต่น้อยลงเยอะเลย
โอ้ อันนี้แต่ก่อนเป็น Innisfree เว้ย
เออแต่พวกเครื่องสำอางมันเยอะเกินไปอะเนาะแบบปกติมันแบบ ก็ Innisfree เดินไปก็ Innisfree อีกอะไรอย่างเงี้ย
คือถ้ามีนักท่องเที่ยวอ่ะมันโอเคไงคนมันก็ซื้อไงอันนี้ร้านรองเท้าก็เจ๊งแล้ว
เออใช่มันถึงรอด
อันนี้ก็ร้านเครื่องสำอางเหมือนกันมั้ง คือเราดูเส้นใหญ่เนี่ยยังแบบเจ๊งแบบเจ๊งเยอะขนาดนี้แล้วอ่ะ
เออ
นี่ New Balance นี่ก็เปิดใหม่มึงจะซื้อของอะไรวันนี้ซื้อได้เลยนะแบบไม่ต้องเกรงใจ
เอออยากซื้อรองเท้าอยู่
ดูไหมดูก็เดินเข้าไปเลย
แต่ว่าอยากดูร้านที่มันแบบพวก ABC อ่ะมันยังมีปะวะ
ไม่มีแล้ว เดินอ่ะงั้นพาเดินก่อน Republic ก็ปิดแล้วเห็นไหม
เป็นโกดังเก็บ เอ้ยไดโซยังรอดเนาะ
รอดสิ <laughs> ดูบรรยากาศแล้วก็นี่คือเส้นหลักใช่ไหมเมียงดงอ่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูเส้นย่อยเส้นเล็ก
เออขนาดเส้นหลักมันก็ยังหายไปเยอะ
หายไปเยอะนี่แบรนด์ลู42นี่ก็แบรนด์ใหม่
เออ
นี่ร้านนี้เป็นไอเดอร์เป็นร้านเสื้อปีนเขาของเกาหลีนะ
อืม
<coughs> นี่อยากกินอะไรซัมเกียบไซปะหรือว่าจิมตัก
เอออยากกินซัมกัปไซ
เอากบช้างก็มี H&M
เหลือหนึ่งเหรอ จำได้ว่าแต่ก่อนมันจะมีซัดดาวใหญ่ๆเลยอะ
อ๋อมียังอยู่
ยังอยู่ไหมรอดไหม
เดี๋ยวพาไปดูนี่แล้วก็อันนี้ที่เคยทำวิดีโอลงไปก็ยังรอดนะของ Laneige ที่เป็นครีม skin อะรู้จักปะ
อ่ารู้จักใช้อยู่
อันที่นี่แบบชั้นบนอะ แบบมันทำเองได้เลยนะเว้ย
อ๋อพวก customize อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เลือกสูตรได้ นี่ ABC Mart เจอละ
เออเหลือหนึ่ง
อยากนับเหมือนกันนะว่าเจ๊งไปกี่ร้านแล้วอ่ะจริง
ก็แต่ร้านใหญ่ๆก็
วันนี้มาซื้อรองเท้าอะไรคะ
กาย รองเท้าออกกำลังกายค่ะ
ให้ใคร
ให้ตัวเองว่าจะเข้าฟิตเนส
อ๋อ เฮ้ยนี่น่ารักมากเลยอ่ะ
สีเหรอ
ไม่น่ารักหรอใส่แล้วมึงจะสูงขึ้นอีกประมาณแบบ
ใช่ ต้องถ่ายชอบถ่ายส่งให้แฟนดู
คนอวดผัวนะเอา
3 hours later.
ก็ ไม่ได้อะไร
ไม่ถึง3 ชั่วโมงแต่ว่า
แบบ อินแดนนี่แปลว่าเช่านะทุกคนนะ เช่าหนีมา
แต่ก่อนพูดได้นะถ้าพูดเช่าหนีมาก็คือจะมีคนจีนหันมา
อ๋ออันนี้ไม่ค่อยมี
ตอนนี้ไม่
อันนี้เป็นแบรนด์เครื่องสำอางอะไรสักอย่างตรงนี้ก็ปิดไปละนี่เพิ่งปิดเองนะเนี่ย คือเอิญมาแล้วปิดเลย
ยื้อไม่ไหวเนาะ
Foot Locker เดี๋ยวต้องเข้าทางนี้
ซาร่าก็ยังอยู่
นี่ไงไอดอลตามอะไรไหม ซาร่าอยู่ได้อยู่แล้วมึง
ร้านอาหารก็ยัง
ร้านอาหารต้องอยู่เพราะแถวนี้ออฟฟิศยังเยอะ
อ๋อ
เอาร้านอาหารเจ๊งก็มีแต่ไม่เจ๊งก็ยังอยู่ได้ คือแต่ว่าชีก็ต้องปรับราคามาไงเห็นปะ แบบเนี้ย
ก่อนหน้านี้ก็คือจะแพงกว่านี้ใช่ไหม
แบบ ตอนนี้น่าจะแพงกว่านี้ แล้วก็แบบเปลี่ยนมาเป็นแบบอาหารจานเดียวอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย เออเออเออ
ไม่ต้องแบบขายนักท่องเที่ยว
เอ้ยเนี่ยราคาก็แบบ
พอได้
ใช่ใช่
ถือว่านางเลยรอดไง นี่ก็เป็นร้านเลสมอลมั้งก็เจ๊งไปละ นี่ก็ร้านรองเท้าเหมือนกัน used to be อีร้านนั้นอยู่ไหนวะ Foot Locker ตรง
แล้วมึงว่าที่เขาทุบๆอ่ะเขาจะทำอะไร
นั่นน่ะสิกูยังสงสัยอยู่เลย เพราะเขายังไม่มีแผนโครงการอ่ะ
มันถึงขั้นต้องทุบเลยอ่ะ
คือตึกมันอาจจะแบบเป็นสภาพนี้มานานแล้วด้วย แล้วโครงสร้างข้างในอะไรเงี้ยอาจจะไม่ work
ไหนๆก็ไม่มีคนแล้วก็ทุบซะเลย
ใช่ อาจจะ renovate เป็นโรงแรมอะไรเงี้ยไม่ก็แบบเป็นแบงก์เป็นสำนักงานอะไรเงี้ย
อันนี้น่ารัก
เฮ้ยน่ารักมาก นี่โคตรน่ารักอ่ะ อันนี้น่ารักจริงอันนี้เพิ่งเปิดเลย
เพราะว่าแบบถ้ามีร้านแบบเนี้ย ก็คือไม่พลาดแน่ตอนที่เคยมา
ใช่ไหม
แต่ว่าไม่เคยเห็นเลยแล้วมันใหญ่ด้วย
ถือว่าแบบทำสวนกระแสเลยอ่ะ
อ่า
นี่
ฟังออกว่าลด20%
สำหรับอันที่มีแท็กสีแดง
ไปไปกันแสงเออ
เก่งนะเนี่ย
3 hours later.
ก็ยังไม่ได้อะไรเหมือนเดิม
เอ้ยนี่เคยมาร้านนี้บานิลล่าโคยังอยู
ยังอ่ยู่แสดงว่าขายดีจริง Vanilla Co คือทำแบบ cleansing อะอะไรนะ
เออ cleansing balm
cleansing
แต่ว่าฉันใช้อะไรนะเซรั่ม
อ๋อ อันนี้มีเซรั่มด้วยเหรอ
มีแบบ สำหรับหน้านิดหน่อย
อ๋อ Vanilla Co
เออแต่ cleansing นางดัง
cleansing คือปีที่แล้วเขาก็ฮิตเรื่องการ cleansing กันนะผิวอ่ะ
คนเกาหลี
cleansing oil อะไรเพราะงานในหน้าสดเข้าไหม
ได้ค่ะ
ตอนนี้ก็มาอยู่ร้านรองเท้าอีกแล้วนะครับผม อยู่ Adidas ไม่กล้าถ่ายเยอะอ่ะเดี๋ยวเขาจะว่าหรือเปล่านะ ดูเข้ากับหน้าดีนะ
ถ่ายตีนแล้วถ่ายหน้าเนาะ ขอบคุณนะคะเพื่อน
3 hours later.
กำลังค้นหาต่อไปว่า
วันนี้ดูว่าเอิญจะจบที่รองเท้าคู่ไหน
ข้างหน้า
อันนี้ยังรอดอยู่เพราะว่าแต่ก่อนขายมาซื้อซีดีใช่ไหม
ไม่ซื้อซีดีชั้นสอง
ซื้อซี ก็น่าจะเปิดอยู่นะ
แต่ว่าก็จะแบบก็จะจำได้ว่ามันจะมีไอ้ Natural Republic หรือเปล่า
เนเจอร์ลูก
เออเนเจอร์
เนเจอร์เนาะ
เพราะว่าปกติไม่ได้ใช้แบรนด์นี้ รู้แค่ว่าเพื่อนอ่ะจะต้องมาซื้อเพราะว่ามันชอบแถมพวกการ์ด
อ๋อ
EXO อ่ะแต่ตอนนี้มันเป็น NCT แล้วไง
อ่า อ่า
เอ้ยนี่ไง Music
อ่า แล้วนี่จะอันเนี้ยที่เป็นแบบ
อุ้ยแต่ว่าล้างไม่ไหวเลยตรงเนี้ยแต่ก่อนคือ
โอ้
ไอสถานีเมียงดงอยู่ข้างหน้าใช่ปะ
ใช่ใช่
แล้วเราก็จะลงสถานีเมียงดงแล้วก็จะเดินมาทางนี้
โอ้
แต่ตอนนี้ก็คือ นะ เนี่ยเนาะเขารอดเพราะว่าสิ่งนี้เนาะ
เป็นลัทธินะคะเข้าไปเลยค่ะนำเลยค่ะเพื่อน เป็นอย่างนี้เหรอนะ ไม่เคยมาเลยเว้ย
감사합니다. 감사합니다.
เออ เออ โอเค
ในที่สุดก็ได้ของสักอย่างจากเขาแล้วนะคะหลังจากมาเมียงดง
ของวงอะไรคะ
ของ แทยอนค่ะแทยอน Girls' Generation
อ่า
INVU เพราะมากนะเพลงนี้ก็ทุกคนอย่าลืมไปช่วยกัน
ติ่ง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 
ปั่นวิวให้ออนนี่
JD ก็เจ๊งแล้วเออเอยเออใช่แล้วก็แต่ลัชยังอยู่
ปกติต้องมา JD ตลอด
วัดไหน
JD
ไม่แม่ง
มีไหมเกาหลีมี JD ไหม
มี
ดูใหม่อันนี้ก็น่าจะอันใหม่ป่ะไม่เคยเห็น
โอ้เป็นร้านเป็น coffee แล้วก็เป็นแบบไอ้ร้านแบรนด์หมาเนี่ย ก็เฉยๆนะ
ปิดเหลือแบบแบรนด์ละหนึ่งแห่งเท่านั้นในเนี้ย
ค่ะ เออแล้วถ้าเดี๋ยวให้มาหน่อยแต่ถ้าเกิดแบรนด์ไม่ใหญ่พอนะ ก็อยู่ไม่ได้ด้วยนะ อย่างที่เอิญบอกแล้วแบบแบรนด์เมดิฮิลนี่ใช่ปะ ตรงนู้นถึงจะมีตรงนู้น
ใช่ไหมแต่ก่อนคือเดินไปก็คือซ้ำๆกันหมดตอนนี้ก็คือจะเหลือแค่อย่างละหนึ่ง
คือ next level ใช่
ตอนนั้นก็คือแบบทั่วบ้านทั่วเมืองจริงใช่ไหม
ใช่ที่นี่คือ next level จะแบบ ดังดังกว่าของ BTS นะเรารู้สึก แล้วในชาร์ตด้วยในชาร์ตก็ next level แบบ
มาเลย
ท่าเต้นมันด้วยแหละแล้วว่า ป้าคงไม่มาบอกว่าแบบห้ามถ่ายนะ
ไม่น่าห้าม
คือผมสีผมเอิญอะทำให้กล้องมันดูสวยขึ้นมาเลยอะ คือมันดูมีสีเลยอะวันนี้แม่งท้องฟ้าหม่นๆเนี่ย อ๋อซื้อที่นี่ เดี๋ยวคือซื้อก่อนมาหรือเพิ่งซื้อนะ
มาซื้อวีก่อน
อ่าออกมาแล้วซื้อเลย
ไม่เชิง
ใน flagship เนี่ย ABC ก็เจ๊งไปละแบบแม่งเหลือแต่อย่างละหนึ่งอันจริงๆ
เป็นแบบ ABC Mart Grand State ด้วยนะ
เออ <laughs>
นี่ไงเรามีการบอกด้วยว่ายังเหลือที่ไหนบ้าง
สงสาร อันนี้คือร้านอะไรนะที่ขายของกระจุกกระจิกอะ Artbox นี่ก็เจ๊งไปแล้วปีแล้วยังไม่เจ๊งเลย นี่เจ๊งละอ่ะอีดูดี้
อันนี้คือดูข้างนอกคือรู้เลย
ตายห่าละตอนนี้ ขายออนไลน์กันหมดแล้ว นี่ได้ข่าวว่าจะทำเป็นโรงแรมนะตึกเนี้ย
ก็คือสร้างไปก่อนใครเข้าพักว่ากันเนาะ
มันวนมารอบหนึ่งแล้วนะครับผม รอบหนึ่งแล้วเนาะ เพราะว่าน้องเอิญก็ยังไม่ได้รองเท้า ไม่ใช่น้องรุ่นเดียวกับกูเนี่ยแหละ
แต่ว่าได้เออ
<laughs> เดี๋ยวจะแวะไปไนกี้อีกที่หนึ่ง
เอแลนด์ที่นี่ฮอตไหม
เอแลนด์ไม่ฮอตนะฮอตฮอตฮอตไม่ใช่ไม่ฮอตทุกทีฮอตแต่ว่าเป็นวัยแบบ
วัยรุ่น
วัยรุ่นแบบเด็ก เด็กๆเข้าไปดูก็ได้นะหลังจาก รองเท้ามึงก่อน ดูว่าจะจบที่ไหน <laughs> อยู่ในไนกี้แล้วนะครับ อันนี้ก็เปิดใหม่เหมือนกัน
พวก flagship นี่ก็เปิดเอาเปิดเอา
เปิดเอา เพราะว่ามันไง แล้วก็คือบางทีได้ location ดีๆเลยอ่ะ
เหมือนที่คนที่ประเทศไทยรู้
เป็นคอนเซปต์แบบออกกำลังกาย จริงๆนะ แล้วก็เป็นระบบ kiosk นะเกาหลีเดี๋ยวนี้ก็ใช้เยอะนะครับ เป็นแบบ self checkout ก็คือ
คืออะไรอ่ะ
เหมือนกับว่าหยิบปุ๊บเช็คของแล้วก็ จ่ายตังค์เองเลย ไม่อยากยุ่งกับใคร
For introvert person นี้
เออ ใช่ โย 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 นี่ชั้น3นะ
ใหญ่
ดูซิว่ามึงจะได้ไหมที่เนี่ย เอาจริง <laughs> แบบทุกคนเอาใจช่วยอยู่อะ แบบชื่อคลิปคือตามหารองเท้าของเอิญ ในเมียงดง มีเท่าไหร่ก็ช็อปเท่านั้น มึงกูซื้อไปแล้ว
หรอ
ใส่บ่อยด้วย ใช้ได้อยู่ เฟี้ยวดี
ไม่ได้ใส่
พัก
น่ารัก อันนี้น่ารัก
อันนี้น่ารักจริง
น่ารักจริง เออความยิ่งใหญ่
ใช่ไหม จอแบบนี้นี่แบบ หาทำอ่ะ หาทำคือใช้เขาใช้กันแบบนี้ปะ สรุป <laughs> ร้านแรก ชอบร้าน
กลับไปร้านแรก
ในที่สุดสวยไหมสวย
นี่ชอบตรงนี้ข้างหลังก็น่ารัก
เออ
ตรงนี้ก็น่ารัก
เป็นภารกิจนะครับผมการตามหารองเท้าของน้องเอิญ แล้วก็ เฮ้ยเฮ้ย เออซื้อแล้วแล้วเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันนะ
อย่างน้อยเมียงดงร้างก็ยังได้ของอยู่
ใช่ เป็นไงพูดแบบสัก3ประโยคให้ฟังหน่อยว่าสรุปแล้วเป็นยังไงเมียงดง
ก็ร้างแหละแล้วก็ปิดไปเยอะแต่ว่าพวกแบรนด์ก็ยังมีอยู่นะ
อืม
แบรนด์ที่อยู่รอดก็รอด
ตกใจไหมว่าตอนเห็นครั้งแรกอ่ะ
ก็มันเคยเห็นรูปแล้วไงแบบพวกช่วงแรกๆที่มันแบบคนฮือฮาว่าเฮ้ยเมียงดงมันร้างแล้วก็เคยเห็นรูปแหละมันก็เหมือนกับมาดูให้เห็นกับตาตัวเองอะว่ามันขนาดนั้นจริงไหม ซึ่งมันก็ประมาณนั้นแหละ
สำหรับใครที่สนใจแบบว่ามาเที่ยวเกาหลีช่วงนี้นะครับผมเดี๋ยวว่าจะทำคอนเทนต์แรกที่ไม่ทำสักทีเพราะ นโยบายมันเปลี่ยนเรื่อยๆเลยเดี๋ยวกักตัว10วันเดี๋ยวเช็คเดี๋ยวไม่เอาเดี๋ยววีซ่าอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเดี๋ยวรอรวบทีเดียวแล้วเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังก่อนที่เขาจะเปิดมั้งไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวไปกินข้าวก่อนถ่ายให้ดูนะ